เพราะว่าไม่อยากฝืนตัวเองมากเกินไปค่ะ หนูชอบการมีความสุขมากกว่าการที่ทำอะไรกดดันค่ะ
สู้ๆนะ
สวัสดีครับ เราชื่ออะไร
ชื่อหมิว
ชื่อเจล
วันนี้พี่มีคำถาม this or that งานหนักเงินดีกับงานสบายเงินพอใช้
งานสบายเงินพอใช้ค่ะ เพราะว่าไม่อยากฝืนตัวเองมากเกินไปค่ะ
งานสบายเงินพอใช้ค่ะ เพราะว่าดู balance กันดีค่ะ
Work from home เงินพอใช้กับต้องเดินทางแต่ค่าตอบแทนสูง
ต้องเดินทางค่ะ เพราะว่าถือว่าได้เที่ยวนอกสถานที่ไปด้วย
ต้องเดินทางแต่ว่าค่าตอบแทนสูงค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางค่ะ
ทำงานตรงสายแต่ไม่สนุกกับทำงานนอกสายงานแต่ happy
ทำงานนอกสายค่ะ แต่ว่า happy เพราะว่ามันจะได้ไม่เครียด แล้วก็มีความสุข
ทำงานนอกสายแต่ happy ค่ะ เพราะว่าหนูชอบการมีความสุขมากกว่าการที่ทำอะไรกดดันค่ะ
พี่ขอหนึ่งประโยคให้กับวันที่เราทำงานหน่อย
อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ
สู้ๆนะ
ใครเป็นทีมไหนก็ลองคอมเมนต์มารอดูอยู่เดี๋ยวพี่มีของมาให้วันนี้ เปิดร้านให้พี่หน่อยครับ
MEWMIMII ค่ะ
JJELLYFISHISME ค่ะ
วัยรุ่น
มีของ
มีของ